ไป
เพิ่งจีบกันนอกบท
โอ้ยเจ็บขา
เราก็ซ้อมบทอยู่เนี่ย
ผมต้องเดินมาใช่ไหมครับ
พี่ จะฉีกออกไปทางนี้หน่อย
นี่เหรอคะ
ครูง้อครับ จริงๆไม่เอาบทไปอ่านข้างบนเลยก็ได้ จริงๆไม่เอาบทไปอ่านข้างบนเลยก็ได้
จำเถอะพ่อ
จำเถอะพ่อ
อ่ะป่ะ ไปต้องทำท่าสะดุดไม่เราไม่ได้เจ็บมาแต่ก่อนไม่ได้เจ็บมาแต่อย่างนั้น
ไอ้นั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ครับผม เดินมาแล้วทำท่าสะดุดแล้วก็โอ๊ยอย่างเงี้ย
โอ๊ย
สะดุดไปนั่งข้างๆเขาอย่าเล่นอย่าปิดตัวอย่าหันหลังให้คนดู
เดี๋ยวเธอไปหน่อยดิ
เอาเก้าอี้มานี่
โอเคเบตง
ไป
ถ้าไม่มีนะคะตรงนี้
โอ๊ย เจ็บขา
อะไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดนะ
สะดุดอะไรเหรอ
โอเคช่วงเวลาจะปล่อยมุกปล่อยคม เป็นไรอ่ะเข้าทางเลยใช่ไหมเราพูดเพื่อให้เขาถามใช่ไหมโอ๊ยเจ็บเป็นไรอ่ะคือเมื่อกี้พี่ สะดุดรักกระจักตรงที่จังหวะปล่อยมุกค่ะต้องพอสเพื่อที่จะทำให้คำมันชัดขึ้นมาคือเมื่อกี้พี่ สะดุดรักกระจัก
ไม่มันต้องสะดุดนะเขาถาม
อ๋อพี่สะดุดอะจ้ะ
แต่ว่าเราก็สะดุด
พี่สะดุดอะ
ลีลาได้
อ่ะสะดุดอะไรอ่ะ
พี่สะดุดนะ
ป่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดนะ
สะดุดอะไรอ่ะ
จริงๆจริงๆอ่ะ ตัดไปเลยก็ได้
รวบ
โซ่ขอรวบบทเลยแล้วกันเป็นแบบว่า เมื่อกี้พี่สะดุด
รักนะจ๊ะ
รักนะจ๊ะเมื่อกี้พี่พอดีพี่ สะดุดรักกะจ๊ะ ไปรวบไปเลยนะไม่ต้องถามสะดุดอะไรนะ
มันต้องเว้นบัสะดุด
ตึง
จะอะไรเบิ้ลหน่อย
โอ๊ย
สะดุดรักกะจ๊ะ
เจ็บขา
เป็นไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดนะ
โอ๊ยไม่ได้ยิน
โอ๊ยเจ็บขา
เป็นไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดรักนะครับ
เอาใหม่ไม่ได้ยิน
ครูครับ พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดรักนะจ๊ะ
เมื่อกี้พอดีพี่ สะดุดรักกะจ๊ะ
ไหนพูดสิ
พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดรักนะจ๊ะ
ไม่ใช่
พอดีเมื่อกี้พี่
พอดีเมื่อกี้พี่ สะดุดรักอะจ๊ะ
พอดีเมื่อกี้พี่ สะดุดรักนะจ๊ะ
โอเคยืนแทนไม่นั่งละ เอาเก้าอี้ออกไป
ถอยลงไปจะเป็นครูเงาะนั่ง
โอ๊ยเจ็บขา
เปิดตัวหน่อยไปอยู่หลัง
อะไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่ สะดุดรักนะจ๊ะ
เสียว
เดี๋ยวค่อยแก้แล้ว
น้องเนสนี่เป็นญาติกับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับ
น้องเนส
น้องเนสนี่เป็นญาติกับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่น่าล่ะ ไม่มีเยอะแยะให้พี่บ้างเลย
จีบเสร็จยังเนี่ย
เล่นไปเลยคือโซ่ต้องเล่นคมๆเมื่อกี้จะเล่นสไปเดอร์แมนใช่ไหมเล่นก็เล่นไปเลยคือบอกว่าแม่นี่เป็นญาติกับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าจ๊ะ ปึ๊บไอ้นี่ก็บอกว่า เปล่ามิน่าล่ะ ถึงไม่มีเยื่อใยให้พี่บ้างเลยอ่ะ ต้องหลบเลยแล้วเนี่ย
น้องเน่นี่ เป็นญาติสไปเดอร์แมนหรือเปล่าจ๊ะ
อีนี่
ไม่ได้เป็น
ครูเงาะแม่งหา
ไม่น่าล่ะถึงไม่มีเยื่อใยให้พี่บ้างเลย
พี่แกบอกครูเงาะแม่งหา
ไม่ใช่
ดีดีดี
เล่นฮา
จีบเสร็จยังอะ ถามหน่อยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
พี่เกิดที่นี่น้อง โตที่ลอสแอนเจลิส
โตที่ลอสแอนเจลิสส่งคนดูพี่เกิดที่นี่
แตกเลย
แต่โตที่ลอสแอนเจลิส
นี่อย่างเงี้ยภูมิใจมากเด็กนอก
พี่เกิดที่เนี่ย โตที่ลอสแอนเจลิส
โตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสวะ
โตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสมาเนี่ย เน้น ลอสแอนเจลิสให้หน่อยโตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสมาเนี่ยคือตั้งใจให้เห็นเลยว่า
ตัวเองใช่ไหมคะ
ลอสแอนเจลิส
ไปโตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสวะ
เน้นไป เน้นไปหน่อยเน้นไปหน่อย
มันต้องอารมณ์แดกๆอ่ะ
โตช่วงไหนของลอสแอนเจลิส
โตช่วงไหนของ ลอสแอนเจลิสวะ
มันต้องงี้ว่ะเนี่ย
มันไม่ได้สงสัย มันไม่ได้สงสัยมันไม่ได้แบบโตช่วงไหนมันจะเป็นทางว่า
กรอบตา
โตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสมัน
อ๋อแบบโม้ใช่ไหมคะ
โม้แหมลอสแอนเจลิสขนาดนี้ใครจะไปโตที่ลอสแอนเจลิส
เหยียดอ่ะ
นี่ค่ะ
ไหนลองดิ
มันไปโตช่วงไหนของลอสแอนเจลิสวะ
เน้นลอสแอนเจลิสรอเรือชัด
ๆรอส
มันน่าจะมองเมืองไปอีกทาง
ลอสแอนเจลิส
มันไปโตช่วงไหนของร้อยเจริสวะเนี่ยอะไรเงี้ย
มันไปโตช่วงไหนของลอสแองเจลิสวะ
อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ย
โอ้
ๆแล้วก็
อ๋อไม่ได้ด้วยผมก็หาคนใหม่ครับ
แล้วก็เราก็แบบมันไม่เอาเราแล้วอ่ะ หาเหยื่อใหม่ดีกว่า
เฮ้ยแล้วถ้าเดชพูด ลองให้มันสำเนียงกำแพงเพชรมากลองมีกลับเข้าดึงกลับเข้ามาก่อนดิ โตช่วงไหนของร้อยจริตวะเนี่ย
สำเนียง
สำเนียงสักกำแพงเพชรใช่
โอเคค่ะ
มันจริงๆเข้าใจกว่า
โตช่วงไหนของลอสแองเจลิสวะ สำเนียงกำแพงเพชรเชียว
น้องน้ำผึ้งครับ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เมื่อกี้พูดอะไรนะ น้อง
น้ำผึ้งมาจากไหน
น้ำผึ้ง
เดี๋ยวมันมีคำว่าพึ่งพึ่งพึ่งครับ
ไหนอ่ะ
แม่
ฮันนี่ฮันนี่
โซ่เดินไปเพราะอะไรเมื่อกี้
ครับ
เดินไปเพราะอะไร
จะไปหาคนใหม่ครับ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เราต้องตอบรับจากเนสเนสไม่เอาแล้วเราก็เสียลมไปหาคนอื่นอะไรเงี้ยเมื่อกี้เดินไปไม่มีอารมณ์อะไรเลย
แล้วก็ปะหน่อย
ถอนหายใจทีนึง
ก็ดีแล้ว อะไรอ่ะ
ครับ
ถ้ามอง
อ๋อถ้ามองเหรอ
ถ้ามอง
นึกว่ามือลงก้นเมื่อกี้มอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมมอง
มองงี้นะครับ
มองไปเถอะลูกดีแล้วเมื่อกี้ครูมองภาพ
น้องน้ำผึ้งครับ
โอเค
เฮ้ย ขอโทษครับ
มีอะไรกัน
น้องน้ำแข็ง
น้ำผึ้งเนี่ยโซ่
น้ำผึ้งคือไก่
คือเดี๋ยวมันมีคำว่า เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่งนี่ครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
แก้ตัวพลวัน
น้องน้ำแข็ง
จะเรียกฮันนี่ก็บอกว่า
น้องน้ำแข็งเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมครับ
โอ้ยเสียงก่อสร้างนี่มันช่าง
น้ำแข็งกำลังทำสมาธิอยู่ค่ะ จะให้ย้ายไปนั่งไหนหรอคะ
คือมานั่งในใจพี่ไงครับ
พุทโธ
อันนี้เดี๋ยวเขาดู blocking
เฮ้ยพึ่ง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 
ไหนคะไหนไหนระวังด้วยนะคะ
พึ่งรู้รักนะครับ
กาเมสุ แบบนี้ได้ไหมคะครู
เป็นสรพัญญะเลยลูก กาเมีสุมิจารัง เว
เหมือนสวนไล่ผีอย่างเงี้ย กาเมสุมิชา
หลับตาได้
จาระอย่างเงี้ยป่ะ
หลับตาไปเลยโซ่ก็โอ้พอพอพอ
ก็เซ็งธรรมะไม่เอาละ
หันไปเจอ
ครูง้อหันหลังอยู่
ครูง้อหันหลังอยู่ มีฮูดไหมเสื้อตัวนี้ไม่มี
เอาผ้ามีผ้าปะ
เอาตัวนี้ไหมตัวนี้มี
ครูง้อนั่งหันเข้ากระจกแล้ว
สาวจ้าเสียงหวานขนาดนี้หน้าคงโอ้โห30 กว่าจ้า
โซ่ต้องเดินให้ตัวเองเปิดมาทางนี้ก็ต้องเดินไปทางนู้น
เดี๋ยว
หลังจากก็หันไป
โอเค
ปิดหัวปิดหัว
เห็นไหมชอบใจ
คุณสาวจ้า
เดี๋ยวต้องได้ยินต้องยินก่อนไหมหรอ คุยโทรศัพท์ก่อน
คุณเบลครับ
ฮัลโหล เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
แต่เอง
ฮัลโหลตาเอง ตาเองไปรอเขาที่สยามก่อนเด ซื้อชาไข่มุกให้เขาด้วยนะ
เคลิ้มเสียงน่ารักมาก
เจลลี่บอลนะสีเขียวกับสีแดง โอเคได้เจอกันนะจูบูจูบู
น้องสาวจ้า
โซ่เปิดหน่อย
น้องสาวจ้า เสียงหวานขนาดนี้ หน้าคงจะ ว้ายเหี่ยวมาเชียว
ย้ายห้องใช่ไหม โอเค ไปห้อง
ห้องไหน
ห้องแดง
อ๋อเสียงมันดังนะ
เชียว
หน้าคงจะหวานเฮ้ย
หน้าคงจะ ว้าย
อย่าเพิ่งอย่ารีบไป
อันนี้เติมจะมี
หน้าคงจะหวาน
จะมีช่างแต่งหน้านะ
หวานเลยอ่ะ
ช่างแต่งหน้าจะเข้ามาแต่ทางนี้ตึงทุกส่วนนะฮะ
ว้าย ว้ายเหี่ยวมาเชียว
ฝั่งนี้ป่ะ
ว้าย
น่าจะห้องบอยอะค่ะ